นายมนู ภูประเสริฐ นายก อบจ.สุโขทัย นายชรินทร์ ชูบุญ ประธานสภา อบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยรองนายก รองประธานสภา เลขานุการสภา สมาชิกสภา คณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรสำนักงานเลขานุการ อบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือตามโครงการ อบจ.สุโขทัย ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมอบเงินช่วยเหลือให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลยางซ้าย อำเภอศรีสำโรง ณ โรงเรียนวัดคลองโป่ง จำนวน สิบแปด ราย และมอบเงินช่วยเหลือให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองสุโขทัย ณ โรงเรียนวัดวังสวรรค์ จำนวน สิบห้า ราย รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม ราย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน